สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของ พระศรีวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเฒ่าหรือที่เรารู้จักกันในนามของหลวงปู่ศุขนะครับ นี่ฮะ เหรียญรุ่นนี้นะครับคณะศิษย์สร้างถวายนะครับผมทำเป็นเหรียญย้อนยุคตามแบบของเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับผมแต่ว่าคณะศิษย์สร้างถวายในปีพ.ศ. 2537 นะครับผมชื่อรุ่นเหรียญว่า รุ่นพุทธคุณนะครับผมเป็นเหรียญสร้างไม่ทันองค์หลวงปู่นะครับผมแต่ว่าสร้างเพื่อรำลึกคุณนะครับแต่ว่าก็ปรากฏเป็นกฤษฎาภินิหารนะครับเกิดเป็นประสบการณ์นะครับผมด้วยบารมีของหลวงปู่ ภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมรายละเอียดภาพในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคล หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นพุทธคุณนะครับที่สร้างถวายในปีพ.ศ. 2537 นะครับ ลักษณะเหรียญนะครับผมก็สร้างเป็นเหรียญรูปไข่นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมไม่แน่ใจว่าเนื้อหาในการจัดสร้างนี่มีเนื้ออะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าโดยทั่วไปเนื้อ ทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนี่ยก็น่าจะมีนะครับอันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงผิวไฟนะครับ ลักษณะก็เป็นเหรียญทรงไข่นะครับตรงกลางเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ศุขนะครับผมในอิริยาบถนั่งสมาธินะครับผมตัวหนังสือประกอบ พระสรวิมลคุณากร วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วก็จะเป็นประดับด้านข้างด้วย อุคว่ำอุหงายนะครับผมหัวชนกันนะครับแบบนี้นะครับผมพื้นเหรียญเรียบขอบเหรียญ2ชั้นนะครับผมเป็นขอบเรียบหนาด้านนอกนะครับผมยกสูงแล้วก็ขอบเส้นด้ายด้านในนะครับ ตัวหนังสือด้านล่างนะครับผมเล่นหาไม่สับสนนะครับผมถึงแม้จะล้อพิมพ์เหรียญรุ่นแรกก็ตามนะครับอันนี้เขียนไว้ 2537 นะครับผมชื่อรุ่นเหรียญว่ารุ่นพุทธคุณนะครับ ด้านหลังก็เป็นอักขระลายยันนะครับผมตรงกลางเป็นยันใบพัดนะครับเขียนนะมะอะอุนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือด้านบนเขียน นะ โมพุท ธายะนะครับตัวหนังสือด้านล่าง เนี่ยนะครับผม อายุ วันโน สุขังพลังนะครับผมเป็น อักษรธรรมขอมนะครับ แล้วก็ ประกอบด้านนอกนะครับผมก็จะมี เส้นด้านนอกนะครับผม คั่นไว้นะครับเป็นเม็ดไข่ปลาแล้วก็เป็นเส้นด้ายนะครับผมแล้วก็เป็นขอบหนา ยกขอบขึ้นสูงนะครับผมเหรียญเป็นเหรียญปั๊มเจาะรูร้อยห่วงในตัวนะครับเจาะเหรียญเจาะรูหูเหรียญนะครับผมจากด้านหน้านะครับผมทะลุมาด้านหลังครับก็จะปรากฏเป็นรอยปิ้นแบบนี้นะครับ ในด้านพิธีพุทธาภิเษกนะครับในปีพ.ศ. 2537 นี่ก็ถือได้ว่าเป็นพิธียิ่งใหญ่พิธีหนึ่งนะครับผมก็มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกภายในวัดนะครับ เกจิอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมก็มาด้วยกันหลากหลายองค์หลากหลายท่านนะครับผมอย่างเช่นหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับผมก็จะมีหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมมีหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านนี้ไม่เพียงแต่ ชื่อท่านนะครับผมเป็นนามมงคลคือหลวงพ่อรวยแล้วนะครับผมท่านเป็นธรรมทายาทในสาย หลวงพ่อกัดวัดพระญาติด้วยนะครับผมแล้วก็มี หลวง ปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับผม หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับมีหลวงพ่อวิทยาหรือที่ สาธุชน รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อตีนะครับผมวัดท่ามะกรูดจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมมีหลวงพ่อหวดวัด ดอนทองสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็มี หลวงปู่แย้มวัด สามงามนะครับผมอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับผมแล้วก็เกจิอาจารย์อีกหลายๆวัดมาร่วมกันมากมายนะครับ นี่ฮะ กฤษดาพินิหารหรือประสบการณ์นะครับผมของที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้แม้จะไม่ทันองค์หลวงปู่นะครับผมแต่ว่าก็ มีเรื่องราวประสบการณ์นะครับผมที่ขึ้นในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับก็คือมี วัยรุ่นนะครับผมสองกลุ่มปะทะกันนะครับฝ่ายหนึ่งมี ของมีคมนะครับผมก็คือมีดนะครับผมใช้จ้วงแทงคู่อรินะครับผมปรากฏว่า วัยรุ่นนะครับผมใน คนที่มีที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมเสื้อผ้าขาดวิ่นแล้วก็เป็นรอยขีดข่วนเต็มตัวไปหมดนะครับผมแต่ว่าไม่ปรากฏเป็นรอยบาดแผลนะครับในเหตุการณ์เดียวกันนะครับ วัยรุ่น ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีอาวุธปืนนะครับผมใช้ ดึงออกมาใช้นะครับผมก็ปรากฏว่ายิงเข้า ฝ่ายคู่อรินะครับผม เฉียดไปเฉียดมานะครับผมแต่ก็มีนัดที่โดนนะครับผมปรากฏว่าเสื้อขาดเป็นรูนะครับ ร่างกายนะครับเกิดเป็นรอยฟกช้ำเป็นวงนะครับผมก็ มีที่ระลึกเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเพียงเหรียญเดียวนะครับผมคล้องสายเชือกล่มไว้นะครับก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับผม ก็ ปรากฏว่า ตำรวจนะครับผมได้จับเอาตัววัยรุ่นนะครับผมทั้งสองฝ่ายนะครับผมขึ้นโรงพักนะครับสืบสวนไต่ความนะครับปรากฏ เห็น ถึงกฤษฎาภินิหารของเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นะครับผมก็ทำให้ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เหรียญรุ่นพุทธคุณของหลวงปู่ศุขเนี่ยครับผมได้รับความนิยมเป็นอันมากนะครับผมแต่ว่าก็จางหายไปตามกระแสกาลเวลานะครับผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ก็ร่วม30 ปีแล้วนะครับมาเห็นอีกครั้งหนึ่งของที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นย้อนยุครุ่นพุทธคุณปี37นี้ก็ได้นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผมถึงแม้จะไม่ทันองค์หลวงปู่ก็จริงนะครับผมแต่ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์แห่งยุคนะครับผมได้ทำพิธี พุทธาภิเษกหมู่นะครับอธิษฐานจิตลงไปนะครับผมก็ปรากฏเป็น ประสบการณ์ ที่ เหนือธรรมชาตินะครับผมให้เราได้ มีศรัทธาในพุทธศาสนากันต่อไปนะครับ การเช่าหาที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็ยังถือว่าเนื้อล่างๆอย่างนี้ฮะยังถูกมากๆนะครับผมก็ยังอยู่ที่ หลักร้อยกลางๆถึงสูงสุดก็แค่พันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมก็เป็นพระหลักร้อยพุทธคุณ หลักล้านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมท่านใดนะครับผมมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่ระลึก วัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมก็สามารถเพิ่มเติมความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับผมภายใต้คลิปวิดีโอใน YouTube นี้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถ้าอยากจะให้การสนับสนุนก็สามารถที่จะกดติดตามกดแชร์นะครับผมเพื่อที่จะร่วมกันเป็นการเผยแพร่พุทธศาสนาแล้วก็เป็นการเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สำหรับใน คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ